สวัสดีครับ เอฟ ซี แล้วก็ชาวบัญชังทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดู อาการของมือถือ Redmi นะคือ เอ็ม ไอ อันนี้คือเปิดเครื่องแล้วติด ดับนะครับ อาการนี้เรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับ เราลองชาร์จแบตดูว่าทำไมถึงติดดับ อาการพวกนี้ส่วนมากช่างที่ทำงานจะเจอกัน บ่อยนะครับ แต่ถ้า ท่านใหม่ๆไม่เจอนะครับ ชาร์จแบตนะครับ มันก็จะ ติดเครื่องขึ้นมาแล้วก็ขึ้นรูปชาร์จแบตเตอรี่ มารอดูกันแบตเตอรี่นี่เกือบเต็มนะครับ แต่เครื่องเปิดแล้วติดดับ อย่าเพิ่งไปด่วนเรื่องของอาการของเครื่องของบอร์ดของอะไรต่างๆนานานะครับ เรามาเริ่มกันเลย เรามาถอดให้หมด แล้วเราก็มาถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ วิธีการถอดแบตเตอรี่ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ จะเป็นหัวเว่ยหรือว่า ยี่ห้อ เอ็ม ไอ นะครับ แบตเตอรี่ของเขาจะติดแน่นมากเลยนะครับ เป็นกาวสองหน้า แบบ สาม เอ็ม อย่างดีเลยครับจากโรงงาน หลายๆท่านอาจจะเคยเจอ วิธีการแกะนะครับ เราต้องมีตัวช่วยนะครับ ผมจะใช้น้ำมันลอนสัน บางท่านถามว่าทินเนอร์ได้ไหมทินเนอร์ไม่ได้ครับ เพราะมันจะไปกัดพื้นผิว ตรงที่เขาวางแบตเตอรี่ไว้นะครับ มันจะเป็นแอ่งกระทะอยู่ สามารถเทน้ำมันลอนสันลงไปได้ และทำให้กาวสองหน้าตัวนี้โดนน้ำมันแล้วก็ละลายยืดหยุ่นได้ สามารถงัดแบตขึ้นได้ แต่อย่างงัดแรงนะครับ ระวังจอแตก การทำงานตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่ง ถอดเข้าไปได้แล้วก็ใช้ตัวช่วยนะครับ อย่างนี้ออกได้แล้วโอเค มาถึงขั้นตอนต่อไป การวางแบตเตอรี่คือวางลงไปเลยนะครับ เพราะว่ากาวสองหน้าตัวนี้ยังใช้ได้ตามปกติ ความเหนียวยังดีนะครับ ใส่จ็อกเก็ตให้เรียบร้อย ปิด ฝาบนนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการขันน็อต ตัวแพเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์นิ้วเขาจะมีที่ว่างให้ไม่มีที่ครอบนะครับ ของรุ่นนี้ เอ็ม ไอ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัว Note แปด อาการตั้งแต่เบื้องต้นมานะครับ บางท่านก็ดูออกแล้วว่าเป็นอาการของแบตเตอรี่เสื่อม หนึ่ง อาการพวกนี้จะมีอยู่ว่าเครื่องเปิดติดดับ หรือใช้งานอยู่แล้ว เครื่อง ปิดเปิดเครื่องเองนะครับ เดี๋ยวมีอีกวิดีโอหนึ่งให้ดูเป็นอีกรุ่นหนึ่งยี่ห้อหนึ่งนะครับ เครื่องจะปิดเปิดเครื่องเองสำหรับตัวนี้เครื่องจะติด ดับไปเลย ยกเว้นเสียบสายชาร์จแล้วเราถึงจะ ใช้งานได้นะครับ อันนี้คืออาการของแบตเตอรี่ ตัวนี้ติดฝาหลังให้เรียบร้อยนะครับ ใส่กาวไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะลำบากนิดหนึ่งนะครับ ตัวที่จะเสียบช็อกเก็ตลงไปเป็นแพเซนเซอร์ นิ้วที่อยู่กับฝาหลังนะครับ ได้แล้ว ก็ปิดลงไปเลยนะครับ การที่จะปิดฝาหลังนะครับ เราจะใช้กาวทาเหมือนทำไม่เห็นนะครับ จะไม่มีการใช้กาวสองหน้า เพราะสองหน้าของเราไม่แน่นพอ ต้องเป็นกาวยางเท่านั้น ก็ถือได้ว่าจบงานส่งงานนะครับ เป็นอาการของแบตเตอรี่หมดสภาพ คลิปวิดีโอนี้ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ